ทุกคนพามาดูคอนโดห้องใหญ่ต้อง สี่สิบสาม ตารางเมตร และห้องนี้บอกเลยว่ามีรถตู้รับส่ง เอ็ม อาร์ ที ห้วยขวางด้วยนะทุกคน และห้องนี้เราอยู่กันที่ ยู ดี Light at ห้วยขวาง Station ดูดิ มี หนึ่ง ห้องนั่งเล่นแยก และมี หนึ่ง ห้องนอนแยก แถมห้องครัวยังเป็นห้องครัวแยกด้วยนะไงจะไปดูห้องไหนก่อนห้องครัวหรือห้องนอนกันมาดูห้องนอนกันก่อนดีกว่า และที่นี่นะเพื่อนๆบอกเลยว่าใกล้ทั้งเซ็นทรัลพระรามเก้าเซ็นทรัลลาดพร้าวเดอะสตรีทรัชดายังใกล้เอสพลานาดด้วยนะทุกคนดูดิห้องนอนก็ขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะ
เซ็น แถมใกล้
มีเคาน์เตอร์แต่งหน้าอยู่บริเวณปลายเตียงให้ด้วยแล้วดูดิทุกคนกระจกบานใหญ่มากในโซนห้องนอนเนี่ยแล้ววิวห้องนี้นะอ่ะมาดูเลยจ้ะดูดิก็เป็นวิวโล่งแบบนี้เลยนะจ๊ะและที่นี่นะส่วนกลางเขามีทั้งฟิตเนสซาวน่าแถมยังมีสระว่ายน้ำด้วยนะทุกคนดูดิดูที่ผนังหัวเตียงซะก่อนเขามีไฟตกแต่งแบบนี้เลยนะจริงๆไฟมันไม่ได้กระพริบนะมันอาจจะอยู่ในกล้องนะจ๊ะและเตียงห้องนี้ขนาดใหญ่หกฟุตเลยนะทุกคนดูดิ
ดู และ อันนี้ น่าจะ เฟอร์นิเจอร์ให้ครบมาก
ตู้ built-in เสื้อผ้าแบบนี้ก็จัดเต็มเพื่อนๆไม่ต้องซื้ออะไรแล้วลากกระเป๋าก็เข้าอยู่ได้เลยแล้วมาดูโซนห้องน้ำกันนะทุกคนน้ำเนี่ยจะอยู่ในโซนห้องนอนนะเขาแบ่งกั้นโซนเปียกโซนแห้งแถมติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นให้ครบแบบนี้เลยนะไหนใครกำลังมองหาคอนโดย่านรัชดาห้องใหญ่ต้อง
จ้ะ ห้อง ไหน
สี่สิบสาม ตารางเมตรอยู่บ้านมาดูห้องนี้เลยนะจ๊ะและดูโซนห้องนั่งเล่นดิทุกคนเขามีทั้งโซฟาโต๊ะรับประทานอาหารให้บริเวณนี้เลยนะมาดูโซนครัวกันดีกว่านี่นะจ๊ะเคาน์เตอร์ครัวของเราใครที่ชอบทำอาหารเนี่ยต้องชอบห้องนี้แน่ๆเลยเตาไฟฟ้าตู้เย็นเครื่องซักผ้าให้ครบเลยนะแถมยังมีระเบียงอีกตรงนี้อีกหนึ่งจุดเลยนะสรุปแล้วห้องนี้มีกี่ระเบียงเนี่ยให้ค่อนข้างเยอะเลยนะทุกคนอ่ะใครสนใจคอนโดห้องนี้เงินเดือน
บ้าง มี โอ้โห คอน ฐาน
สองพันเก้าร้อย เป็นเจ้าของได้นะจ๊ะผ่อนเริ่มเพียงแค่ สิบ ใบเทาต่อเดือนเท่านั้นใครสนใจรีบทักหา Fyne Estate ด่วนเลยนะห้องนี้ลดแรงตั้ง
เพราะ
สองแสน